สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับนะฮะรอบเย็นวันนี้นะครับที่โครงการเรานะครับเทถนนคอนกรีตนะฮะ เสร็จเรียบร้อยไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเรารอนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเรารอให้ถนนแห้งนะครับเดี๋ยวจะกรีดหน้าถนนนะครับ เนี่ยฮะอันนี้ก็คือสามเมตรนะครับ สามเมตรนะฮะ เสร็จตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวจะทำอีกสามเมตรนะครับ อีกสามเมตรนะฮะ อีกสามเมตรนะครับตรงนี้ก็ ส่วนตัวโค้งนี้เราจะเพิ่มหนึ่งเมตรนะครับ ก็คือตรงนี้จะยาวนะครับกว้างเจ็ดเมตรนะครับแล้วก็ยิงไปตรงนู้นหกเมตรนะครับก็คือ slope ตรงโค้งตรงนี้นะครับเป็นเจ็ดเมตรนะครับอ่าบ้านหลังที่หนึ่งเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนะฮะเหลือตกแต่งสี ทำรั้วนะครับนี่คือบ้านหลังที่หนึ่งของเรานะครับ เนี่ยบ้านหลังที่หนึ่งนะครับเสร็จแล้ว นะประตูเสร็จเรียบร้อยนะครับประตูอะไรเรียบร้อยก็เหลือ ทำรั้วแล้วก็เคลียร์บริเวณนะครับแล้วก็ทำโรงรถนะฮะแล้วก็เก็บสีนะครับ นะฮะประดับด้วยตรงนี้จะเป็นหินกาบนะครับตรงนี้จะเป็นหินกาบนะฮะตรงนี้ นะครับตรงช่องนี้จะเป็นหินกาบนะครับ นะก็จะเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยโครงการเราก็ลุยกันเต็มที่นะครับ <coughs> นะฮะ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวก็เราจะมาเอาเหล็กเสียบเสียบเสียบตามช่องนะครับ เหล็กเสียบเสียบตามช่องนะฮะเนี่ยฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ เหล็กเสียบตามช่องนะครับเพราะว่าเราเทถนนเป็นสองฝั่งนะครับ ถนนสองฝั่งเพราะอะไรครับเพราะว่า ถนนเรากว้างหกเมตรนะครับ หกเมตรเราจะแบ่งทีละสามทีละสามนะครับก็จำเป็นต้องมีเหล็ก ดี บี สิบสอง เอออันนี้ไม่ใช่ ดี บี ครับอันนี้เป็น อาร์ บี นะครับเพราะว่า ถ้า ดี บี คือตัวที่เป็นปล้องอ้อยนะครับนี่นี่ ดี บี แบบปล้องอ้อยนะครับเหล็ก อันนี้เรียก ดี บี นะครับถ้าเหล็กแบบนี้กลมๆแบบนี้เรียก อาร์ บี นะครับ นะฮะก็คือมันจะเป็นปล้องอ้อยกับเหล็กเรียบนะครับ ดี สิบสอง เหมือนกันนะครับ เนี่ย ก็ยาวกันไปนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยฝั่งหนึ่งเลยนะครับต้องทิ้งไว้สี่สิบแปดชั่วโมงนะครับอย่างน้อยนะครับ ถนนนะครับต้องทิ้งไว้อย่างน้อย สี่สิบแปดชั่วโมงนะครับถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ นะถ้าเป็นสเปคมาตรฐานตามราชการเลยก็ต้องทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์นะครับนะฮะ แต่ปกติทั่วไปก็ใช้ได้อยู่แล้วนะครับหลังจากสี่สิบแปดชั่วโมงรถเล็กวิ่งได้นะครับรถเก๋งรถ กระบะวิ่งได้ปกตินะครับ นะ โอเคนะครับก็เก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับวันนี้นะฮะ อัปเดตหน้างานรอบเย็นนะครับส่วนบ้านหลังที่หนึ่งนะครับของเราก็ เก็บสีนะครับ นะฮะบ้านหลังที่สามนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างจะเข้ามาตีแบบนะครับ ตีแบบนะฮะขึ้นแบบนะครับ ขึ้นหลังที่สามนะครับ ต่อเลยเพราะว่าตอนนี้เราเทถนนมา ไว้ที่หลังที่สี่แล้วนะครับนะฮะเลยสามหลังไว้แล้วนะครับ นะก็ลุยกันเต็มที่นะครับ อ่ะโอเคครับนะฮะ ก็ฝากไปด้วยบรรยากาศแบบนี้นะครับท่านใดสนใจเข้ามาชมโครงการนะครับสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะฮะหาผมโดยตรง ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หน หนึ่งห้าหนึ่งสี่ศูนย์เก้า คุณโชนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอถนนแห้งก็จะเนี่ยนะครับใช้ ไม้กวาดกรีดถนนแบบนี้นะครับเนี่ย นะครับ ก็จะเสร็จแล้ว นะครับ โอเคครับโครงการเราอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นนะครับ โทรมาได้เลยแวะมาชมได้ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ โอเคไปแล้ว สวัสดีครับ